สวัสดีครับ ผมพ่อหมอหมาขาวเองครับ วันนี้นะครับ พ่อหมอหมาขาวก็จะมาทำนายดวงในหัวข้อเรื่อง 5 ราศีดวงดีมีคนอุปถัมภ์ได้ดิบได้ดี มีคนหนุนหลังทำอะไรก็ปัง มีแต่ความสำเร็จนะครับ จะเป็นราศีอะไรบ้าง ไปฟังกันเลย ราศีที่1นะครับ ราศีเมษในช่วงนี้ดวงชะตาของชาวราศีเมษเรียกได้ว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นสุดๆเลย การเงินและการงานปังมาก เงินทองไหลมาเทมา มีกินมีใช้ไม่ขาดมือกันเลยทีเดียว การงานโดดเด่น เจรจาอะไรก็มีแต่ความสำเร็จ ผลงานเป็นที่ชื่นชอบ แถมผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูเป็นพิเศษนะครับ มาต่อกันที่ราศีที่2นะครับ ราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้เตรียมตัวรับความปังได้เลย เพราะดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ถือว่าโดดเด่นมากเป็นพิเศษนะครับ หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง ถึงแม้จะมีปัญหาในเรื่องของการงานบ้างเล็กน้อย แต่ก็จะสามารถผ่านพ้นไปด้วยดี เพราะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่นะครับ ราศีที่3นะครับ ราศีสิงห์สำหรับชาวราศีสิงห์บอกเลยว่าดวงการงานของคุณพุ่งแรงมาก เสน่ห์รุนแรง ใครเห็นก็รัก ใครรู้จักก็เอ็นดู ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเต็มที่ งานและเงินจะปังแบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียว เพราะคนชื่นชอบในความสามารถของคุณ ลูกค้าจ้างงานไม่หยุดเลย เงินไม่มีสะดุด มีแต่จะเพิ่มพูนมากขึ้นขึ้นไปนะครับ ราศีที่4นะครับ ราศีตุลในช่วงนี้ชาวราศีตุลจะประสบความสำเร็จและความร่ำรวยกำลังจะมาหานะครับ เพราะดวงการเงินยืนหนึ่งเลย คุณจะสามารถหาเงินได้หลากหลายช่องทาง เงินทองจะเข้ามาไม่หยุด แถมจะมีคนหนุนหลังอยู่นะครับ ผู้ใหญ่เมตตาทำอะไรก็มีแต่ความสำเร็จนะครับ ราศีสุดท้ายนะครับ ราศีธนู ดวงชะตาของชาวราศีธนูนั้น จะมีการเปลี่ยนแปลงมาในทิศทางที่ดีขึ้น การเงินดี การงานปัง โชคลาภโดดเด่นมาก คิดอะไรก็จะได้สมใจ ดวงชะตามีแต่คนอุปถัมภ์อยู่ที่ไหนก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ชีวิตไม่มีตกอับแน่ครับ ชาวราศีธนู พ่อหมอหมาขาวก็ขอให้5ราศีนี้นะครับ มีคนรัก มีคนเมตตา แถมเงินทองไหลมาเทมาไม่หยุดนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้กับเพจดวงดีในทุกๆช่องทางนะครับ วันนี้พ่อหมอหมาขาวไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ